มีอะไรบ้างที่เราไม่รู้อะ
หลักฐานนะ
ตลอด อะไร
ไม่ใช่ จังหวะปากเมื่อกี้
อะไรวะ
เอาไป เอาไป เดี๋ยวสองอะไรกัน
ไปนอนกับมันมาไม่ใช่หรอ
พูดอะไรอ่ะ
ก็พูดไปดิไปนอนกับมันมาไม่ใช่หรอ เราที่มาบอกชอบเรามาบอกว่ารักเราคืออะไรวะ
ก็หลักฐานมาดิ
เราไม่อยากจะต้องออกมาโชว์อะ
ถ้างั้นก็ไม่ยอมรับ
โทรศัพท์เราไลฟ์อยู่อะ แล้วคืออะไรอะมาเอาอะไรอะ
เออยอมรับก็ได้ขอโทษไม่ตั้งใจ
ไปนอนกับมันนะไม่ได้ตั้งใจ
ก็เมาไว้ทำไงอ่ะ
เอาเมาแล้วเป็นอย่างนี้หรอ
ก็ทำแต่งานแต่งานแต่งานอย่างเดียวอ่ะมีเวลาให้เราที่ไหนอ่ะ
ก็เลยต้องนอกใจอะนะ เกินไปปะ ไหนบอกอยากมีอนาคตด้วยกันไง
แล้วตอนที่เราอยู่คนเดียวทำไงอ่ะ
แล้วเวลาที่เราทำงานหนักๆเราไม่ได้เคยได้กำลังใจจากเธออะทำไมเราไม่เคยคิดจะนอกใจเธอเลยอะ พูดมาดิ
ขอโทษ โหถ้าเล่นต่อนิดนึงนี่คือถ้าลุกขึ้นนี่กู กรรมการ เกือบได้เห็นซีนในนี้แล้ว
ตอนนี้คือร้อนวูบเลยนะ เอาทุกคนเงียบเลย ไล่ก่อนไล่ ไล่
โอ้
ไล่ ไล่ไล่นี่ลงก่อนไล่นี่ลงก่อน
ถ้ายอดถึง300,000ดูตอนจบได้ไหมคะพี่ฟ้าน้องชา
ตอนจบของเรื่องเมื่อกี้เหรอ
ได้ อ้าว ถ้าใครอยากเห็นนะคะ
ตอนต่อไปได้ไหมโปรดติดตามตอนต่อไป
เอาให้ได้เอาให้ได้ภายในไลฟ์นี้อีกกี่นาทีคะ
15ป่ะ
ประมาณ11
11 นาที
11 นาทีกับยอด
แสน
150,000
150,000ทำได้เชื่อสิ
ถ้าอยากเห็นจุดจบเดี๋ยวตั้งชื่อเรื่องก่อน
ตอนจบตอนจบ